5 4 3 2 1
สวัสดีครับพวกเรา Spark Club Thailand วันนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อสังคมครับ สำหรับวันนี้เรามาทำโรงอาหารนะครับ โรงอาหารเราทาสีกันเรียบร้อยหมดแล้ว ภารกิจโรงเรียนที่บ้านบุ่ง จังหวัดอุทัยธานีครับ ตอนนี้เราทำสีค่อนข้างจะหวานไปนิดนึงเพราะดูแล้วนักเรียนถ้าจะนะฮะน่ารักทุกคน เรามาทางนี้ครับมาแนะนำตัวสำหรับสมาชิก เราทั้งหมดนี้มีค่อนข้างจะเยอะครับ18 คันถูกไหม
อันนี้ไอ้ดนคุมซาวอยู่
17 คัน
คุมซาวฝ่ายซาว
สำหรับคันแรกครับคเมงสเลนครับรู้เรื่องง่ายเด็กสุรินทร์ ถ้าบอกว่าเด็กสุรินทร์ไม่กินสุราเป็นไปไม่ได้ครับเมื่อคืนตี 1ครับ พวกนอนแม่งเมาอยู่คนเดียว ขยันครับขยันครับเมื่อคืนเที่ยงคืนทาสีอยู่ครับสุดยอดคันนี้ คันที่สองนี่ต้องยกตัวอย่างต้องยกเครดิตให้เขานะครับพี่นงฮูก เอาไม้ลงอีกไม้ลงอีกโอเคครับพี่นงฮูกครับ อันนี้เป็นคนคุมงานครับสำหรับทริปนี้เป็นผู้รับเหมา ถ้าไม่ได้เขาเราคงแย่ครับเราคงจะซื้อแค่แปรงกับสีนะฮะอย่างอื่นเราไม่รู้เรื่องเลยฮะต้องยกให้ครับ อันนี้ครับพี่ตะพง X1 Autobot อันนี้ครับเราทุ่มเทกันทุกคนครับทุกคน
กำมังอ่ะพร้อมหน่อยกำมัง
อืม
ไอ้คันนี้หลุดมาครับคันนี้มาจากไหนไม่รู้ลูกใครวะเนี่ย รถชดเชยครับพอดีว่าตัวจริงเขาเข้าศูนย์อยู่ครับ
มีหลักฐานนะฮะ
ลูกดังครับวันนี้มีรถมาแทนก็ถือว่ามาร่วมกันครับ
นี่เป็น KT แทนนะ KT แทน
เอารถคันนี้เขามาส่งเสบียงครับรถ KFC ครับปกติส่ง KFC อยู่30 นาทีส่ง35 นาทีทุกวันครับโดนปรับตลอด เราออกทริปครับชิบหายแซงตลอดแซงได้ครับแต่ออกทริปวิ่งได้ฮะ
แต่ส่ง
ช่างตุ้ยเมื่อเช้านี่มาช่วงเช้าครับคันนี้
ไก่ส่งไม่ทันครับ
ช่างประจำขับ
ไม่เอานะว่าเสียง
มาเช้าครับ
เบาเลย
มาเงียบๆย่องมาเงียบโผล่มาตกใจตื่นเช้ามาครับช็อกเพราะคนนี้ครับมายังไงครับเงียบมากครับ ต่อมาเป็นของตูนครับพี่ที่ตูนทริปนี้ ได้อย่างเสียอย่างครับ ได้งานครับแต่เสียเมียครับ เราไปจะเต็งครับ นี่รถระดับ
น้ำตาจะไหล
เห็นอย่างนี้ครับ
ไม่ตีหัว
ดูสภาพรถดูไม่ออกนะครับว่านี่ครูบาอาจารย์ครับสุดยอดครับ มายางก็ ไม่ได้สปอร์ตเขาเลยครับเข้าโค้งนี่ต้องเบรกตัวโกง
มาจากไหนมาจากไหน
มายืนนะครับมายืนนะครับเจ้าของรถครับเจ้าของรถครับ เจ้าของรถครับ ยืนกับใครคนนั้น
เชิญเลยครับ
ยืนกับใครคนนั้นเด็กหมดครับ
หน่อยเด็กกว่าเขาเลยเนี่ย
เอามายืนข้างๆครับเจ้าของรถครับ
ครับ
แล้วดูรถครับดูรถครับ
อย่าเลียปากดิ
ดูรถครับมันน่าซี่รถขาดมากเลยฮะ
ท่อไอเสียคันนี้เขาว่าโหดนะครับ
โอ้รูเบลเลยฮะ
ไม่เชื่อดูได้นะครับ
นี่รถ มันจะยาวไปไหม
ไม่ใช่ท่อผ่า
ทริปเป็นทริปแรกครับเป็นทริปแรกที่หนีการสอนนักเรียนมาฮะ นักเรียนตามหากันลุ่มลืมเลยฮะตอนนี้มาเป็นของ ดิวครับรอบนี้ก็มีคนสงสัยกันเยอะว่าทำอะไรมา ดีบอกว่าผมแค่ไปเอาคลิปมันไทยรัดให้มันแน่นกว่านี้ไม่โยกไม่ได้แล้วฮะแรงกว่าเดิมเยอะ
คุยไม่ได้แล้วครับ
ทริปนี้อยู่หน้าตลอดครับ โอ้คันนี้เขาบอกว่า เห็นอย่างนี้ดุฮะดุดุนี่ไม่ใช่รถครับเมียดุ โอเคครับ
ไม่เอ่ยชื่อเลย
กัปตันครับกัปตันทริปนี้ได้เคล็ดลับจากกัปตันหนึ่งอย่างฮะ สีต้องแดง ข้าวถึงจะกินอร่อยฮะ เราต้องมีสีส้มสีแดงแกมเข้าไปในโรงอาหารนี่ได้ของเขานะครับกัปตันครับ มาถึงโอ้เยอะมากครับตอนนี้
มาเงียบอีกคันครับ
คันนี้มาอีกคันหนึ่งขยันมากครับมาเงียบๆพร้อมกับคันนั้นเลยครับ
หนีเมียมา
หนีเมียมาครับโพสในเฟซไม่ได้ความแตก ภูมิใจครับมาถึงปั๊บทำงานเลยครับพอได้เบียร์เสร็จมันโยนสีให้ผมทันทีเลยครับ นี่ภูมิใจมากครับ มันโยนสีอ่ะ มันทาแค่แถวนั้นครับมันเรียบร้อยแต่ทำงานครับมาทำงานไม่พูดไม่จา อ๋อคันนี้เขา เพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องไปเมื่อกี้ รอดไปครับโซ่ไม่ขาดคาบูลูกไม่แตกไม่เป็นไรฮะ คันนี้แรงอยู่แล้วครับมาคู่กันครับรอบนี้ไม่น่าดูดครับเพราะว่าคนซ้อนปิดหลังไว้ครับไม่น่าดูด ตามหลักต้องมีโซ่เปิดนะฮะ มาถึงรถพี่หนึ่ง ประเมินกันโอมาครับวันนี้เขามาเป็นแฟนคู่กันครับกับน้องสาวครับตัวเล็กๆฮะ
ยืนคู่กันนี่ก็จับยืนคู่
ใช่ครับขนาดน้ำบ่อนั้นยังจมครับไม่น่าเชื่อว่าเล็กขนาดนั้น นี่ต้องบอกว่านี่ ประเมินกันไว้ก่อนออกทริปครับประเมินกันไว้ว่าจะอยู่หลังสุด ไม่น่าเชื่อว่าตามไอ้คันนี้ติดๆเลยฮะ กลัวโดนทิ้งแต่คิวกินเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปขี่อีกไม่ได้ครับไม่ได้ ถือว่าเราสมบูรณ์แบบครับส่วนคันนี้ไม่ต้องอธิบายมากครับ รถเน่าๆขี่ได้ก็พอแล้ว ตามไป มาถึงรองเท้าแก้มนี่ถือว่าเป็นกำลังสำคัญอย่างหนึ่งฮะวันนี้มีเด็กศิลป์อาจารย์สอนศิลป์ตอนนี้กำลังเพ้นอยู่
เน่ากว่า
เพ้นจนคิ้วตัวเองหายครับแต่ว่าสี เพ่งมากตอนนี้มาเด็กศิลป์ครับคู่กัน คู่รักหรือโหดเหมือนกันฮะ อันนี้ต้องบอกว่าไฮไลท์ของทริปนี้ สดๆ
เอายาวๆเลยยาวๆเลย
เอาเรื่องอะไรก่อนแล้วต้องบอกเรื่องอะไรก่อนฮะ
ยาว
คราวนี้ออสยุ้ยเพิ่งแต่งงานไปเมื่อวันที่2 มีนาคมพวกเรายินดีด้วยครับสำหรับคู่นี้ถึงแม้ว่าเราจะคบกันจนบานไปแล้วแต่ว่า
อะไรไปครับ
หมายถึงว่าความรักมันเบ่งบานไปแล้ว ก็มาสามารถที่จะแบบมาแต่งงานแล้วก็เป็นคู่ที่ต้องยกให้เป็นคู่รักประจำขับไปเลยฮะ แต่งงานกันมีครอบครัวเสร็จเมื่อคืนออสก็ไม่ถือตัวครับเปิดโชว์ฮะ แก้ผ้า
เปยกองเปยกอง
ไม่ได้คิดว่าขับมาแล้วมีผู้หญิงเลยฮะไม่น่าเชื่อ แล้วคลิปนี้ก็อุบัติเหตุนิดนึงครับขี่ขนาดยางแตกยางนั้นคันนั้น ขามาครับแตกคันนี้ยางแตกครับสลับไปขี่คันนู้นครับคันนู้นก็ยางแตก ผมไม่น่าเชื่อใครยางแตกครับต้องให้คนนี้ขับครับ ออสนี่ขยันมากครับรอบทริปนี้ อ๋อคันนี้เป็นรถสำรองใช้ฮะจริงๆจะทำ Spark มา แต่ว่าตอนนี้รถสำรองใช้ไม่มีรถมาครับไม่เสร็จนะครับ ก็เป็น Elegant ไปแต่ปกติเป็น Spark นะ Spark สีฟ้านะครับ มันโดนหัวหน้าขับเราเองครับ โหยางไม่น่าเชื่อมาได้ไงวะเนี่ย โอ้โหโอเคครับ สำหรับทีมนี้เราภูมิใจมากครับสำหรับเพื่อนสมาชิกทุกคนที่มา โรงอาหารครับโรงอาหารเราที่ทำไปครับ
เข้าไปในโรงเลย
ไทยในโรงอาหารด้วยใช่ไหม
เออแล้วช่องว่างๆพี่ก็ไม่เข้าทางนี้ง่าย
เคยคิดไหมไอ้ช่างภาพไปตัวเบลเริ่มเลยมันจะเข้ายังไงวะเนี่ย
เองอยู่ข้างนอกพี่อยู่ข้างใน โอเคครับสำหรับโรงอาหารวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาเยี่ยมผมนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ตอนเที่ยงก็ส่งข้าวให้ด้วยนะฮะ ถ้าโรงอาหารครับเราทำในงบประมาณที่ค่อนข้างจะ เป็นเงินบริจาคของทางเพื่อนสมาชิกทางบ้านแล้วก็กลุ่มบริษัทต่างๆที่เพื่อนๆได้เรียอะไรยมานะครับก็ถือว่าสำเร็จไปด้วยดีครับ เรื่องของ ผลิตผลที่ออกมาก็โอเคครับสำหรับส่งงานครับเดี๋ยวรับตังค์นะครับคนละ300ฮะ เรามาดูครับดูโทนสีข้างในนิดนึงครับ เป็นครับสภาพภายในครับที่เราทำนะฮะ สีฟ้าตัดสีชมพูสวยงามครับโต๊ะสีเหลืองขาสีแดง จะได้ไม่ต้องแบ่งแยกกันครับอยู่ด้วยกันได้ครับ ส่วนตรงนี้มาดูเด็กศิลป์นิดนึงครับ
คิวยังไม่มีมาเลย
นะครับเด็กศิลป์ที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับเพลง Spark Club Thailand จนคิ้วตัวเองหายไปแล้วครับ โอเคครับน้องแก้มเป็นไงบ้างครับ
เมาแล้ว
โอ้เมาสีครับเมาทินเนอร์ครับเมื่อคืนก็ดึงดาวกันใหญ่ครับ ครับตอนนี้ก็เราก็มีเบ็ดรวมๆแล้วมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนครับที่มีความตั้งใจครับ Spark Club Thailand ก็ยังมีกิจกรรมอย่างนี้อีกต่อไปนะครับสำหรับงบประมาณที่ยังใช้ไปหมดก็จะเก็บเป็นทริปต่อไปครับกิจกรรมอย่างนี้ครับพวกเรา ตอบแทนสังคมอยู่ตลอดครับสนใจเป็นสมาชิก Spark Club Thailand ครับติดต่อได้ที่ ประธานขับครับในบอร์ดไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ หรือยามาฮ่าขับไทยแลนด์บอร์ด Spark Club Thailand ครับขอบคุณครับ